สวัสดีครับคุณผู้ชม gunpla รีวิวในครั้งนี้จะเป็นตัว แซ็ค 2 นะครับ ตัวนี้เป็น high grade ที่ออกมาในปี 2021 นะครับ แต่ว่ามันก็เป็นเรียกว่าเป็นกล่องเดียวกับตัวสีแดงที่ออกเมื่อปี 2020 นั่นแหละครับ แค่ว่าเปลี่ยนสีเฉยๆ กับมี จุดแตกต่างกันแค่หัวที่กล่องนี้จะมีหัวมาให้ 2 แบบคือหัวแบบที่มีเขา นะครับ แบบนี้กับหัวโล้นๆที่เป็นของ ตัวหุ่นเบ๊นะครับ ตัวหัวโล้นแบบนี้มี 2 แบบให้เลือก นะครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรต่างกับตัวปกติที่ออกในปี 2020 เลยนะครับ ก็มีทั้งหมด 7 แผงด้วยกันนะครับ แต่จริงๆไอ้นี่ก็ไม่อยากจะนับเป็นแผงเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันเป็นตัว เป็นเหมือนยางนิ่มๆนะครับ เป็นส่วนของกระโปรงใช้เป็นพลาสติก นิ่มๆคล้ายยางแบบนี้ นะครับ ก็เขาให้เลือกเอา 2 แบบว่าจะใช้เป็นตัวอันนี้หรือว่าเป็นกระโปรงอันแข็งที่เป็นพลาสติกนะครับ อันนี้ผมเลือกใช้เป็นตัวกระโปรงพลาสติกก็เลย <laughs> ไม่ได้ตัดไอตัวที่เหมือนยางนี้ออกมา เพราะงั้นหลักๆก็จะมีอยู่ 6 แผงนั่นแหละครับ 6 แผงใหญ่ๆ ก็จะมีชิ้นที่ไม่ได้ใช้อยู่ชิ้นหนึ่งอยู่บน มี 2 ชิ้น มีชิ้นตัวข้อต่ออันนึงกับ ตัวชิ้นบนแผงอาวุธที่ตรงแผงอาวุธเนี่ยมันเอาของเก่ามานะครับ แผงเดียวที่เหลือก็จะเป็นแผงใหม่หมดเลย สนนราคาตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 560-600 ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ประมาณนี้ไม่แพงเท่าไหร่ แล้วก็เป็นของที่ค่อนข้างใหม่ด้วยนะครับ ไม่มีแผงโพลีแคปอะไรเลย เพราะฉะนั้นตัวนี้เลยจะเป็น ตัวที่ค่อนข้างแข็งแรงอยู่นะครับ แล้วก็เรื่องจุดขยับอะไรนี่เขาก็อัปเดตมาเยอะนะครับ เรียกว่าเป็นจุดขยับแบบรุ่นใหม่ละ ตัวนี้ออกมาก่อนช่วงภาคแม่มดจะฉาย เพราะฉะนั้นนี่ก็เรียกได้ว่าเป็น ดีไซน์แรกๆของ high grade เลยที่ไม่ได้ใช้ตัว Polycap นะครับ แล้วก็อัปเดตพวกข้อต่อใหม่ทั้งหมดทำให้จุดขยับอะไรของตัวมันเนี่ยขยับได้เยอะขึ้นมาก เมื่อเทียบกับตัวของภาค Origin เนี่ย จุดขยับมันจะดีกว่ามากนะครับ เพราะว่าอย่างภาคของ Origin เนี่ยจะหัก แขนออกมาขนาดนี้ไม่ได้นะครับ เพราะงั้นเวลาของภาค Origin เวลาจะโพสท่าถือปืนสองข้างแบบนี้เนี่ยจะโพสค่อนข้างยากหน่อย นะครับ ถือว่าจุดขยับดีทีเดียวเราใช่อีกอย่างหนึ่งคือในกล่องไม่มี decal มาให้นะครับ อันนี้ผมเอา decal ที่ผมมีเหลือๆอยู่มาติดเอง ไม่ว่าจะเป็นของ Real Grade หรือว่าของ Origin นะครับ พอดีมันมีเหลือก็เลยเอามาติดเพิ่มนิดนึง แต่ว่าเวลาคุณซื้อมามันจะไม่มี ให้ นะครับ ต้องซื้อแยกเอาเอง โอเค ในกล่องนอกจากไอตัวกระโปรงนิ่มๆอันนี้แล้วก็อย่างที่เห็นครับ ผมใช้เป็นกระโปรงแข็งอันนี้เพราะว่าผมทำสีด้วยนั่นแหละ ถ้าใช้กระโปรงนิ่มอันนี้แล้วมันทำสีไม่ได้ หรือ ไม่รู้อะแต่ว่าผมชอบแบบเป็นกระโปรงแข็งแบบนี้มากกว่านะครับแล้วก็ในกล่องก็จะมีสติกเกอร์ให้ แผ่นเดียว จิ๋วๆอันนี้เป็นสติกเกอร์ตาตรงนี้แค่นั้นเองนะครับ ชิ้นเดียวพองานสติกเกอร์น้อยมากส่วนอาวุธอุปกรณ์นะครับก็จะมีปืนกลแซ็ค machine gun กระบอกนี้1อันแล้วก็จะมีขวานนะครับซึ่งขวานเนี่ยมันจะมีตัวติดที่กระโปรงข้าง แถมมาให้ด้วยนะครับแบบนี้ เพราะฉะนั้นมันก็จะเอามาติดตัวกระโปรงข้างได้ขวานถ้าเกิดอยากจะให้มี detail คุณต้องไปทำสีเพิ่มเองนะครับเพราะว่าอันนี้คือเป็นชิ้นเดียวเรียบๆเลย นะฮะ ไอคมตรงนี้ถ้าเกิดอยากจะให้มันเป็น ตรงตามอนิเมะเวลามันทำขวานตรงนี้มันทำงานคุณก็ต้องไปทำสีเป็นสีเหลืองสีทองแดงอะไรของคุณเอาเองแล้วก็ตรง ท่อนี้ก็อาจจะทำสีเพิ่มถ้าอยากจะทำนะครับอันนี้ผมขี้เกียจ <laughs> ก็เลยทำแค่นี้พอนะครับ แล้วก็จะมีปืนบาซูก้าให้กระบอกหนึ่ง นะครับแล้วก็จะมีแมกกาซีนสำรอง อันหนึ่งไว้ให้ติดอยู่ตรงก้นตรงนี้นะครับซึ่งตรงด้านหลังตรงนี้เนี่ยมันจะดึงอุบ หล่น <laughs> มันจะดึงตรงนี้ออกมาได้นะครับ พอดึงออกมาแล้วมันจะไว้ใช้เก็บบาซูก้าตรงนี้ได้ แล้วก็ตรงก้นตรงนี้มันจะมีตัวติดกับขาตั้งตรงนี้มาให้ขาตั้งซื้อแยกเอานะครับแต่ว่าไอ้ตัวติดเนี้ยเขาจะให้มาในกล่องก็แค่เสียบตูดลงไปตรงนี้ก็เสร็จแล้วนะครับก็ ค้ำอยู่ได้ไอ้ส่วนที่เคยที่คนมักจะบ่นว่าเป็นปัญหาเวลาประกอบพวกแซกนี่ก็คือท่ออันนี้พวกท่อพวกนี้คือเป็นสำเร็จมาเลยนะครับคล้ายๆกับของ Origin ตรงนี้ เพราะงั้นไม่ต้องมาร้อยลูกปัดเหมือนพวก RGMG นะครับ ส่วนมือ จะมีให้ ครบคู่อยู่นะครับมันจะมี มือถืออาวุธอยู่2แบบ นะครับซึ่งผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันทำมาต่างกันยังไงนะ เป็นข้างเดียวกันอย่างนี้แล้วก็มีมือแบอันนึงกับมือถือปืนมือถือปืนจะมี2ข้างทั้งซ้ายทั้งขวานะครับอันนี้อีกข้างนึงผมติดอยู่ที่ตัวโมอยู่ แล้วก็สุดท้ายนะครับจะมีหมวกให้เปลี่ยนอันนึงอันนี้เป็นหมวกแบบมีเขานะครับ อันนี้เป็นหมวกหัวโล้นซึ่งตัวนี้กับตัวสีแดงของชาเนี่ยต่างกันแค่มีหมวกกับไม่มีหมวกแค่นั้นเองของชาจะไม่มีหัวโล้นแบบนี้ นะครับของชาจะมีแค่หมวกมีเขาอย่างเดียวเท่านั้นที่เหลือไม่มีอะไรต่างกันเลยเพราะงั้นมันก็จะต่างกันแค่สีกับหมวกแค่นั้นเองแล้วแต่คุณผู้ชมจะเลือกว่าคุณอยากจะได้แบบไหนนะครับ โอเคในเรื่องของจุดขยับนี่ก็อย่างที่เห็นนะครับ ทำท่าจับปืนได้ค่อนข้างง่ายแต่ว่ามือของแซ็คเนี่ยมันเป็นแบบมือซีออนซึ่งเวลาจะใส่จะติดอะไรเนี่ยมันต้อง ดึงออกเพราะฉะนั้นมันจะใส่อาวุธยากนิดนึงหลังจากทำสีไปแล้วนะครับ ออกมาได้แล้วเป็นมือแบบประกบอย่างนี้นะฮะ เพราะงั้นสมมุติเวลาเราจะให้มันถือขวานก็จะลำบากนิดนึงจริงๆขวานอันนี้นี่ถอด กับไอตัวหนีบอันนี้ได้นะครับแต่ว่าผมขี้เกียจเพราะว่าเดี๋ยวก็จะเอามาติดอยู่แล้วนะครับ ถ้าจำไม่ผิดคือมันน่าจะเสียบได้นะ ต้องลองดูเนี่ยได้อยู่นะครับก็ เสียบเข้าไปแบบนี้ นะฮะแค่นี้เองอันนี้ผมก็จะลองโพสท่าตาม ตามใน ใบต่อดู นะครับ เพราะว่าตัวนี้จุดขยับมันค่อนข้างเยอะอย่างตรงแขนเนี่ยมีจุดขยับถึง2จุดด้วยกันก็คือตรงนี้ ตรงต้นแขนตรงนี้แล้วก็ตรงท้องแขนตรงนี้อีกที่หนึ่งนะครับแล้วตรงมือเนี่ยจะขยับได้อีก2ช่วงก็คือตรงข้อมือตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงข้อมือของตัวมัน เพราะงั้นมันก็จะงอมือได้ค่อนข้างมากนะครับเพราะว่าตรงนี้เป็นหัวบอลจอย2จุดตรงนี้กับตรงนี้ นะฮะเพราะงั้นมันก็จะโพสท่าได้ค่อนข้างเยอะทีเดียวแล้วก็คุณจะเห็นว่าองศาการหักแขนหักแขนได้เยอะมากๆนะครับแบบนี้ ดังนั้นเวลาโพสท่าเนี่ยตัวนี้จะโพสท่าได้เยอะกว่าแล้วก็สนุกกว่าของตัว Origin เยอะเพียงแต่ว่าข้อเสียระหว่างตัวนี้กับ Origin ก็คือตัว High Grade ตัวนี้ detail มันจะตามอนิเมะยุคปี 0079 เพราะฉะนั้นมันก็จะจืดๆหน่อยนั่นแหละครับ แต่ว่าองศาการขยับจุดขยับอะไรมันดีกว่าเยอะแล้วก็แข็งแรงกว่าด้วยเพราะว่าอย่างที่บอกคือไม่มี polycap แล้วก็ตรงหัวเนี่ยสามารถ ยก ได้2จุดคือมันมีจุดขยับอยู่2จุดแบบนี้นะครับเพราะงั้นมันจะก้มได้เยอะมาก เวลาโพสท่าดังนั้นเวลาถ่ายรูปไอเนี่ยจะสวยมากเพราะว่า มันขยับได้เยอะอย่างเงี้ยแหละครับแล้วก็ตรงลำตัวถ้าไม่ผิดมันจะโยกซ้ายโยกขวาได้ประมาณนึงแต่ว่ามันก็จะติดตรงท่อพลังงานตรงนี้นะครับ ขยับได้แต่ว่าก็อย่างที่เห็นคือมันก็จะติดตรงกระโปรงข้างพอสมควรนะฮะ อันนี้ด้วยความที่ผมไปขยับมันเยอะดังนั้นมันก็เลยหลุดนะครับแต่ว่าปกติอ่ะ มันจะไม่หลุดอย่างนี้หรอกอันนี้ตรงลำตัวมันเป็นสะกิด จนหลุดเข้านะครับมันแข็งแรงกว่ากระโปรงข้างกระโปรงหน้าของRG เยอะมากนะครับเพราะงั้นไม่ต้องห่วง อันนี้ลองโพสอีกท่าหนึ่งดูนะครับก็จะเห็นว่ามันขยับได้เยอะมากอันนี้เป็นตัวที่โพสท่าเล่นแล้วสนุกมากนะครับ ก็เป็นตัวที่แนะนำเลยสำหรับคนที่ชอบ โพสท่าเล่น นะครับหรือว่าอยากจัดท่า action เนี่ยตัวนี้ทำได้เยอะมากนะครับดีกว่าของ Origin เยอะข้อเสียของมันอย่างที่บอกไปก็จะเป็นเรื่องของ detail บนตัวที่เทียบกับ Origin แล้วอ่ะ detail บนตัวนี้จะน้อยกว่ามากๆเพราะว่าเขาเน้นตรงตามอนิเมะปี 79 นะครับซึ่งมันก็จะดูแบบเรียบๆอย่างเงี้ยแหละ นะฮะแต่ในเรื่องของจุดขยับนี่เหนือกว่าโคตรๆนะครับ แล้วก็ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คงจะเป็นในเรื่องของตัว ติดตูดตรงนี้ที่จะหลวม นะครับยกไปยกมาได้ค่อนข้างง่ายแล้วก็เวลาดัดท่าเล่นบน Action Base เนี่ยอาจจะแบบหลุดนิดนึงคือไอตัวนี้เวลาเสียบกระถางมันไม่หลุดหรอกแม่งจะหลุดกับไอตัวหุ่นนี้มากกว่านะครับ ประมาณนี้เป็นตัวที่แนะนำมากๆนะครับราคาก็ไม่แพง เพียงแต่ว่าตัวสีเขียวเนี่ยอาจจะหาซื้อยากนิดนึงเพราะว่ามัน restock น้อยกว่าของตัวสีแดงตัวสีแดงจะ restock บ่อยกว่านะครับแต่ว่าทั้ง2กล่องก็จุดขยับเหมือนกันหมดนั่นแหละ นะครับสวยงาม อย่างเท่เลยนะฮะเป็นตัวที่ผมชอบมากจริงๆจริงๆคือผมซื้อมา2ตัวแล้วนะผมซื้อตัว สีแดงมาแล้วอันนี้ผมซื้อตัวสีเขียวมาอีกตัวหนึ่งเพราะตัวสีแดงที่ผมซื้อเป็นตัว Metallic Gloss ของ Gundam Base นะครับ ก็เรียกว่าเป็นตัวที่ย้อมบ่อยมากๆเช่นกันเพราะว่าของ Gundam Base ก็จะมีตัวสี Real Type มีตัวสีแดง Real Type อีกนะครับย้อมแล้วย้อมอีกเอาคุ้มเลย <laughs> ลุงบันกับตัวนี้ นะครับใครอยากได้แซ็กมาสะสมนะครับตัวนี้เป็นตัวที่แนะนำหรือว่าใครที่ เล่นกันพลาครั้งแรกอยากได้ตัวที่ แข็งแรงสวยราคาไม่แพงและดัดท่าเล่นได้เยอะนะครับก็แนะนำตัวแซ็คตัวนี้เช่นกันนะครับเหมาะกับมือใหม่เหมาะกับมือใหม่เพราะประกอบง่ายมากแป๊บเดียวเสร็จนะครับโอเค ประมาณนี้แล้วกันสำหรับรีวิวนะครับโอ้ใช่ผมลืมพูดไปเรื่องสีนะครับอัน นี้ผมทำสีเพิ่มนะผม ไม่ใช่ว่าแกะกล่องมาแล้วประกอบเลยนะครับอันนี้ผมทำสีเพิ่ม หลักๆเลยก็จะใช้สีดำเขม่าอันนี้เป็นรองพื้นนะครับทั้งตัวเพราะว่าตัวนี้คือ สีมันไม่หนีกันเท่าไหร่มันก็เขียว2โทนนะครับเข้มกับอ่อนนี่ก็เอาสีดำเขม่า ลงก่อนนะครับส่วนที่เป็นสีดำอย่างเช่นเกราะบางจุดแล้วก็อาวุธเนี่ยผมใช้เป็น Black Mica Pearl นะครับจริงๆคือก็ลงตรงส่วนโครงไปนิดนึงด้วยแหละ Black Mica Pearl เนี่ยเพื่อที่ตรงโครงข้างในเวลาลงให้มันออกเป็นสี metal นะครับก็จะใช้ Silver Grey Pearl ปาดบางๆลงไปนะครับให้มันดูมีสีเงินติดอยู่บ้างนะครับอันนี้ก็จะเห็นชัดเจนตรงขาตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงไอพ่นซึ่งจริงๆผมตั้งใจให้มันเป็นสีเลอะๆอย่างนี้อยู่แล้วนะไอ้ตรงขาตรงนี้นี่ นะครับ แล้วก็ส่วนสีเขียวนะครับตรงจริงๆคือสีเขียวผมใช้สีอันนี้ Green Beetle Wing เป็นเบสทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นตรงกระโปรงลำตัว เกราะ เกาะแขนเกาะขาสีนี้หมดแต่ว่าตรงส่วนลำตัวที่เป็นสีเข้มเนี่ยผมลง Green Beetle Wing อ่ะประมาณ 3-4 ชั้นนะครับส่วนไอ้ส่วนที่เป็นสีเขียวอ่อนตรงนี้ผมใช้ สี Apple Green Gold ลงซ้ำหลังจากที่ลง สีเขียวเข้มลงไปแล้วประมาณ2ชั้นนะครับลงสีเขียวเข้ม2ชั้นแล้วลงอันนี้อีก2ชั้น ลงสี Apple Green อีก2ชั้นก็จะได้สีออกมาประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วก็ค่อยพ่นเคลียร์เงาทับอีกทีหนึ่ง นั่นเองใช่ผมลืมบอกไป ตัดลงเส้นก่อนนะครับลงเส้นตามตัวก่อนนิดนึงแล้วค่อยลง decal แล้วค่อยเอาเคลียร์เงาพ่นทับอีกทีหนึ่งก็จะได้ประมาณนี้นะครับด้วยความที่ detail มันไม่เยอะเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเวลาลงเส้นก็จะใช้เวลาไม่นานนะครับแป๊บเดียวเสร็จ ก็จะมีลงแค่ตรงท่อพลังงานตรงนี้กับตรงกระโปรงเนี่ยหลักๆก็จะลงอยู่แค่ประมาณนี้เพราะว่าไอ้ตรงขาเนี่ยเอาจริงๆคือรอยประกบมันดูเห็นเป็น เส้น detail อยู่แล้วเพราะงั้นก็เลยไม่ได้จำเป็นจะต้องลงเพิ่มนะครับแค่นี้ก็สวยอยู่แล้ว นะฮะ นี่ก็ปรับระดับความสูงนิดนึงส่วนaction base นะครับซื้อแยกไม่มีในกล่องนะครับนี่ต้องซื้อแยกเอาแต่ว่าโดยปกติตัวมันก็ยืนบนพื้นได้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วล่ะ นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับรีวิวของตัว แซ็ค High Grade นะครับตัวนี้เป็นเวอร์ชันใหม่มันเคยมีเวอร์ชันเก่าออกมาแล้วประมาณปี 2003 นะครับตัวนั้นเก่ามาก ไม่เคยเห็นมันรีสักทีเลย <laughs> นะครับโอเคประมาณนี้เอาไว้พบกันใหม่ข้างหน้านะครับ สวัสดีครับ